ครับ เนี่ยพรพยุงล้วนๆเลย ถ่ายได้เลยครับ ทีมงานเข้มแข็งเนี่ยเท่พรพยุงรุ่งโรจน์ ฮัลโหล ทำไมหัวเรือไม่เท่ากัน เชือก
เชือกไหนครับ
สังเกตไหม หัวเรือไม่เสมอกันอะ
อ๋อไม่เสมออยู่แล้วเพราะว่าบางทีอยู่ขวาจะเชือกยาวกว่า
อ๋อ เออผมถ่ายมาผมสังเกตแล้วว่าเออ โอเค
ครับ
แต่ยังว่านะกระตกต้องใช้เชือกสั้นถ้าใช้เชือกยาวเดี๋ยวเอาไม่ทันอยู่
ใช่ ใช่เพราะยาวมันจะเลี้ยงได้ดีกว่าสั้น
อาใช่
สั้นมากมันเลี้ยงตัวไม่ได้
โอ้ โอเค เออผมว่าจะถามเออๆแล้ววันนี้ได้เห็นก็เลยถามเออว่า
ครับ
เขาก็มีเทคนิคมีอะไรของเขาอะเนาะ
ครับ
ครับเข้าใจๆ พรพยุงรุ่งโรจน์
เชือกยาวกว่า เอ้าสี่ลำนี่มองเห็นสามลำที่แรก <laughs> สี่แล้ว
ผมมาเดินไปเติมเนี่ยก่อน
เรือลำนั้นเหรอฮะ เรือล คืออะไร
เรือเรียกว่าเรือกระเตงข้างครับ
กันไว้ กันอะไรนะ
เรือกระเตงข้าง
เออกันไว้
ดึงฝั่งเนี้ยไม่ให้เข้าวัด เรียกว่าเรือกระเตงข้าง
อ๋อเรือกันชนมา
ดึงล้างออกไปทางโน้นล้างออกทางโน้น
ดัน นะ
ครับผม
มีเชือกอยู่เนาะ
มีครับมีครับ
ตอนที่เรือล่มอ่ะเรือหลังหรือเรือกระเตงข้าง
ไม่แน่ใจครับผม
โยกสิ เห็นว่าศพเนี่ยเห็นอีกนู่นเลยอีกหลายวัน
อ๋อ
จระเข้ เออมันจระเข้เลย เพราะมันเป็นฟูกที่นอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ของแท้เลย
ฮะ
ตัวเงินตัวทองตายมา
ตัวเงินเดือดทอง <laughs> แหมรังสรรค์มาหลอกเรา
อันนี้เรียกว่าเรือคัดท้ายเป็นเรือระวังท้ายครับ ประคองไม่ให้
อัน ไหนเสี่ยงสุด อันตรายสุด
ทุก
ตัวข้างนั่นแหละ
มันจะข้างเนาะมัน
ตัวข้าง
จริงๆมันต้องมากระเตงข้างนี้ด้วยดิมันดึง
ไม่ใช่แล้วมันข้างนี้มันไม่มาอยู่แล้วเขาตีโค้งไปโน่น
เรือเล็กๆก็ไม่ต้องมา หนึ่งชุดหนึ่งชุด แล้วโค้งมันเยอะด้วยนะ แม่น้ำโค้งน้ำเนี่ย ถ้า เอาละมากระเตงหลังละ
ไปรับอีกพวงหนึ่งขึ้นมาครับ
รับอะไรนะ
รับอีกพวงหนึ่งตรงหลังวัดขึ้นมา
อ๋อเรือต้องลงไป
ครับผมรับอีกพวงหนึ่งขึ้นมาครับ
บริษัทเดียวกันป่ะฮะ
เป็นเอกชน
แล้วเวลาเขาสวนกันนี่ต้องเป็นพื้นที่ต้องมีพื้นที่เนาะ
ใช่ครับ เหมือนเป็น เขามีความชำนาญด้านเนี้ยครับครับ
ของพี่อาชีพอะไรฮะ
อ๋อผมชอบก็เลยถ่ายไปครับ
สนใจ ใช่ เอาหา